ราะว่าสุดท้ายคนเราก็ต้องหาเงินเป็นหลักอยู่แล้วเนาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันฉะนั้นช่องนี้ผมก็เลยอาจจะทำน้อยลงเท่าที่ควรจะเป็นก็อยากจะขออภัยกับทุกคนที่คอยดูคลิปผมมาเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าดูมาตลอด สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันแบบว่าสบายๆนะครับไม่ได้มีเรื่องซีเรียสหรือมี topic อะไรที่แบบว่าเข้มข้นอะไรมากเพราะว่าช่วงนี้เอาจริงๆผมก็เริ่มคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วนะครับด้วยความที่ว่าคอนเทนต์ช่องของผมมาส่วนใหญ่มันก็ค่อนข้างที่จะแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเฉพาะมากๆนะครับฉะนั้นการทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยบางทีก็นั่นแหละก็อาจจะไม่ได้มี topic ที่มันเยอะมากๆจนผมสามารถที่จะทำมันได้ทั้งหมดบวกกับช่วงนี้จริงๆผมค่อนข้างที่จะห่างหายจากวงการโมเดลมาพอสมควรและถ้าเทียบกับปีที่แล้วหรือว่า2ปีที่แล้วใครที่ดูคลิปผมผ่านตาบ้างหรือว่าดูบ่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าผมจะพูดเรื่องที่ว่าผมอ่ะกำลังทำธุรกิจอยู่ซึ่งมันต้องใช้แรงใช้เวลาในการทำธุรกิจขึ้นมาที่ที่ผมทำธุรกิจอ่ะกับที่ที่อยู่ทุกวันนี้คือคนละที่กันนะครับฉะนั้นนานๆทีอ่ะผมจะได้กลับมาอยู่ที่ตรงนี้ซึ่งนั่นแหละมันก็ทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยได้จับโมเดลไม่แต่ของผมเองหรือว่าเป็นโมเดลในตลาดโมเดลส่วนใหญ่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วผมว่าความเข้าใจในวงการโมเดลในปีที่แล้วอ่ะยังดีกว่าปีนี้อีกนะปีนี้ผมค่อนข้างที่จะห่างแต่ว่าผมก็มีบ้างที่จะเข้าไปดูหรือว่าแบบไป research นี่หน่อยแต่เท่าที่ดูก็พูดตรงๆว่ามันค่อนข้างที่จะ drop กว่าช่วงที่ก่อน 2-3 ปีอย่างเงี้ยโมเดลมันมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาที่จะแบบว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลสำหรับผมนะมันก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยได้สนใจโมเดลมากเท่าปี 2 ปีที่แล้วด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยสะสมลายที่เป็นแบบปัจจุบันด้วยแหละมั้งเพราะว่าผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าผมสะสม dragonball ใช่ไหม dragonball ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอีเวนต์หรือว่ามีอนิเมะอะไรใหม่ๆนะครับถ้าไปเทียบกับวันพีซนารูโตะหรือว่าการ์ตูนเรื่องใหม่ๆอ่ะ My Hero Academia ดาบพิฆาตอสูรจูจูสึไคเซ็นหรือว่าแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆอ่ะมันก็ยังแบบว่ามันก็มีลายผลิตขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยดูน่าสนใจกว่า dragonball ของผมนะอันนี้มุมของผมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดก็คือผมเคยสัญญาตอนต้นปีเนาะว่าผมอาจจะพยายามทำคลิปให้ได้อย่างน้อย1คลิปต่อสัปดาห์หลังๆก็คือ2สัปดาห์แทบจะได้1คลิปหรือหนักหน่อยก็แทบจะเดือนหนึ่งออกมาคลิปเดียวมันก็ยิ่งทำให้คนอ่ะไม่ค่อยมองเห็นคลิปในช่องผมก็เป็นเรื่องน่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าผมก็อยากให้คนดูคลิปของเราเนาะถามว่าผมได้ยอดเงินจากการที่มีคนมาดู YouTube ไหมก็บอกตรงๆว่าผมไม่เคยได้สักบาทนะคือที่ทำคลิปทุกวันนี้ก็คือมันคือ passion ล้วนๆเลยก็คืออยากทำอยากจะเสนออยากจะ แนะนำสิ่งที่ผมรู้ให้คนอื่นได้ฟังมุมมองของผมฉะนั้นจุดนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียสมากที่ยอดวิวตกหรือว่าไม่ได้เงินจาก YouTube แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือด้วยอายุที่ผมมากขึ้นแล้วก็หน้าที่การงานที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆผมก็ต้องไปโฟกัสกับจุดๆที่มันควรจะทำก่อนเพราะว่าสุดท้ายคนเราก็ต้องหาเงินเป็นหลักอยู่แล้วเนาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันฉะนั้นช่องนี้ผมก็เลยอาจจะทำน้อยลงเท่าที่ควรจะเป็นก็อยากจะขออภัยกับทุกคนที่คอยดูคลิปผมมาเป็นบางครั้งบางคราวหรือว่าดูมาตลอดถ้าตอนนี้ผมก็ขอพูดว่าผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนช่วงแรกๆแล้วแต่ถ้ามีเวลาผมจะพยายามกลับมาอยู่ตลอดนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้จะมีดราม่าอะไรมากนะครับผมก็แค่อยากมาพูดคุยว่าคือผมเหมือนจะหายไปแต่จริงผมยังอยู่นะมันจะสามารถทำคลิปได้น้อยลงกว่าปี2ปีที่แล้วแต่ว่าผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับมีคอนเทนต์อะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรอยากจะมาพูดคุยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ผมไม่รู้จะสะสมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะช่วงนี้ใครที่มีลายที่แบบว่าตัวเองชอบมากๆอยากจะแชร์ให้ผมฟังหรืออยากจะแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามมาดูกันว่าผมจะมารีวิวหรือว่ามาพูดคุยอะไรกันให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ สวัสดีครับ